ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นรถขุดคูโบต้ากันบ้างดีกว่าเนาะก็สำหรับรถขุดคูโบต้านะคะโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะก็ดาวเริ่มต้น 10% ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะชาวสวนหรือว่าผู้รับเหมาก่อสร้างดาวเพียง 10% เท่านั้นค่ะ พิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่วางดาว 50% ขึ้นไปจะได้รับฟรีในส่วนของดอกเบี้ย 0% นาน 5 เดือน และดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 1.99% เท่านั้นค่ะ ยังไม่พอนะคะตัวนี้ยังแถมฟรีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า 5,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้ารถขุดนะคะตัวนี้ก็ ลูกค้าสามารถเลือกผ่อนได้ทั้งแบบรายเดือนหรือว่ารายปีนะคะรวมไปถึงผ่อนได้สูงสุดถึง 6 ปีกันเลยนะคะ รถแทรกเตอร์เก่ารถดำนาเก่าหรือว่ารถเกี่ยวคันเก่าทุกประเภทเลยเรารับตีเทิร์นทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะไม่ว่าจะเป็น รถขุดรถดำนารถแทรกเตอร์เก่าใหม่เรารับตีเทิร์นหมดเลยนะคะไม่ ค่ะแล้วก็ในส่วนของการตีเทิร์นนะคะลูกค้าจะเลือกรับเป็น นำเงินกลับคืนทั้งหมดเลยนะคะหรือว่าจะนำเงินที่ได้จากการตีเทิร์นเนี่ยค่ะมาเป็นเงินดาวน์หรือว่าจะฝากเราจ่ายค่างวดล่วงหน้าก็ได้นะคะการันตีนะคะเราให้ราคาดีค่ะ